รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแป๋มหยิบเป็นเจ้า Toyota Vios นะคะ 1.5E คันนี้นะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เผื่อว่าใครอยากได้รถเก๋งทรงซีดานนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นขายดีรุ่นยอดนิยมตลอดกาลเลยนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมปี 2017 ค่ะ เกรดรุ่น 1.5E นะคะ รุ่น E ก็คือรุ่นกลางนะคะ ตัวรองท็อปนั่นเอง รุ่นขายดี รุ่นยอดนิยมเลยนะคะ มาพร้อมกับสีเทานะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ ไม่ใช่เทาค่ะ ขออภัย เป็นบรอนซ์เงินนะคะ อันนี้เรียกบรอนซ์เงินนะ เป็นสีเมทัลลิกค่ะ ดูใกล้ๆนี่มันจะมีความวาวนะคะ มีความเป็นเม็ดสีนะคะ เวลาโดนแสงนะลูกค้า สีสวยค่ะ สีสวย สียอดนิยมดูแลรักษาง่าย ราคาขายต่อก็ไม่ตกนะ คันนี้นะคะวิ่งทางไกลก็ได้นะคะ วิ่งในเมืองก็ดีนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ สำหรับคันนี้นะคะ ตอนนี้แปมมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เครดิตดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยนะคะ นี่ใครยังไม่มีรถนะคะ ไว้เที่ยวนะ ปีใหม่นะคะ เทศกาลลอยกระทง เทศกาลปีใหม่ใกล้มาถึงแล้วนะคะ จัดเลยออกรถวันนี้ไปผ่อนอีกทีปีหน้าสบายๆเลยนะคะ มาพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่า นี่สำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้านี่เป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ตัวไฟนะคะ ตัวโคมนี่สวยใสๆเลยนะคะ เห็นไหมไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นเลยค่ะ ไม่แตกไม่หักไม่หมองนะคะ ใสๆกิ๊บๆเลย มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้แล้วนะคะสำหรับเกรดรุ่นรองท็อปคันนี้นะคะ นี่สวยๆเลยกระจังหน้าแท้เดิมนะคะ สีเดิมนะคะออกห้างมาสีนี้เลยนะคะ สีออกจากโรงงานมาเลยนะล้อแม็กค่ะล้อแม็กเป็นลายใบพัดแบบนี้เลยแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานสวยๆค่ะ ขนาดนะคะอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะคะ ลูกค้าอ่ะแล้วก็ยางนะคะยางปี 2020 นะคะ นี่สวยๆค่ะนะคะดอกยางลึกๆไปเลยนะคะ สีเนียนๆนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดเลย กระจกหูช้างสีเดียวกับตัวรถค่ะ นี่ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะคะ เห็นไฟเลี้ยวชัดเจนแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างไม่ใช่ขออภัยค่ะ กระจกนะคะ กระจกทั้ง 4 บานนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมนะ มีโลโก้โตโยต้านะคะ แต่ว่ากล้องอาจจะไม่โฟกัสนะคะ นี่กระจกแท้เดิมแน่นอนนะคะ มีสัญญาณกันขโมยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย มือเปิดนะคะ มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถค่ะนะคะ สวยๆเลยนะอ่ะดูด้านในนะคะ ด้านในนะคะสำหรับเกรดรุ่น 1.5E นะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะตัดกับสี rose gold นะคะ จะเป็นแผงประตูหรือว่าแผงคอนโซลหน้านะคะ พวกนี้จะเป็นสี rose gold นะคะ ออกชมพูชมพูอ่ะเดี๋ยวดูเบาะก่อนนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเป็นลายนี้ เบาะนี่ตะเข็บสวยๆค่ะ เบาะเดิมๆจากโรงงานนะคะ ก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะ นี่ให้ดูชัดๆไปเลยนะคะ แต่เราได้มีการทำความสะอาดนะคะสปาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซักเบาะอะไรให้เสร็จหมดเลยนะ เนี่ยค่ะตัว rose gold ที่แปมบอกไปเบื้องต้นนะคะ จะออกสีชมพูชมพูนะคะ ก็เอาใจผู้หญิงนะคะ เอาใจผู้หญิงเนาะแต่ว่าผู้ชายก็ซื้อกันเยอะนะคะ ภายในเขาจะดีไซน์ออกแนวแบบ เรียบหรูดูแพงนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะในส่วนของตัวเลขไมล์เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์ด้วย นี่ค่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 105,000 โลเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยตามปีถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้ปี 17 เลขไมล์105,000 โล เฉลี่ยน้อยจริงๆนะคะ ตัวเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงวิทยุเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้มีการดัดแปลงนะคะ วิทยุ FM นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีช่องเสียบ USB นะคะ หรือว่าชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือฟังเพลงได้เลยนะคะ ใช้งานได้ตามปกติทุกปุ่มทุกจุดเลยนะคะ ส่วนแอร์ไม่ต้องห่วงค่ะ เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ แอร์เย็นทุกช่องใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ นี่แอร์ก็จะเป็นแบบ manual นะคะ หมุนเองนะ จะยังไม่ใช่ auto นะคะ เป็น manual แบบนี้เลยนะคะ เลือกโหมดได้นะคะ ปรับลงเท้าหรืออะไรอย่างนี้เนาะ เกียร์นะคะจะเป็นขั้นบันไดนะคะ ขั้นบันไดหัวเกียร์สวยๆค่ะนะคะ ฐานเกียร์เป็นสีดำเงานะคะ หรือว่าเป็น piano black นะคะ นี่มีกล่องเก็บของนะคะ ตรงกลางให้นะคะ ส่วนที่วางแก้วจะอยู่ข้างประตูนะคะ เดี๋ยวไล่ไปให้ดูนะ คอนโซลด้านหน้าเนียนๆสวยๆค่ะ นี่ให้ดู เอาไปราคาออกให้ดูเลยเห็นไหมคะ คอนโซลเนียนสวยไม่มีคราบกาวไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ส่วนเพดานนะคะ เพดานนี่ฝั่งนู้นแผงบังแดดหน้ายังไม่แกะพลาสติกเลยค่ะลูกค้า มีกระจกแต่งหน้าให้นะคะ นี่ไม่มีรอยยันหรือรอยเจิมนะคะ คันนี้ห้องโดยสารสวยค่ะ สะอาดสะอ้านเลยนะ แล้วก็ส่วนตัวน็อตเดี๋ยวแปมแพนให้ดูด้านล่างก่อน น็อตข้างประตูนะคะ คนขับไม่เคยถอด ไม่เคยแกะ ไม่เคยไข รถไม่เคยชนหนักนะคะ ไม่เคยชนเลยเนาะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ รถทุกคันคัดเกรด A สภาพดี เช็คประวัติข้อมูลแหล่งที่มาได้เลยนะคะ นี่แผงประตูด้านข้างนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ สวิตช์นะคะ ควบคุมตัวกระจกทั้ง 4 บานเป็นไฟฟ้านะคะ ออโต้ฝั่งคนขับนะ เนี่ยค่ะ แผงประตูจะเป็นสี rose gold นะคะ ให้ดูใกล้ๆ ชัดๆจะๆไปเลยนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ นี่แปมชอบนะ เป็นออกสีชมพูชมพูนะคะ ให้ความรู้สึกเรียบหรูสวยงามนะคะ แล้วก็ออกแนวหวานๆด้วยนะคะ คุณผู้หญิงหลายๆท่านก็อาจจะถูกใจสิ่งนี้เนาะ นี่นะคะ ให้ดูจากด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่ห้องโดยสารสวยๆค่ะ รถคันนี้นะคะ เจ้าของมือเดียวนะลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ ได้รถสวยไม่ช้ำเลยนะคะ เกรด A แน่นอน นี่ค่ะ แผงประตูสวยๆนะคะ อ่ะไปดูกันต่อนะคะสำหรับข้างหลังนะคะ Toyota Vios ด้านหลังนี่นะคะ จะเป็นทรงซีดานนะคะ ทรงซีดานก็คือเป็นทรงเก๋งแบบนี้เลยนะคะ เป็นฝากระโปรงแยกนะคะ ลูกค้าไม่ใช่ห้องโดยสารรวมเนาะซีดานจะเป็นฝากระโปรงแยกออกมาแบบนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะ ใสๆค่ะ ใสๆสวยๆนี่ใสกริบเลยนะคะ ไม่เหลืองไม่หมองไม่ขุ่นเลย โลโก้อยู่ครบทุกตัวอักษรนะคะ ไม่มีตกไม่มีหล่นไม่มีหายนะคะ นี่โลโก้สัญลักษณ์นะคะ เกรดรุ่นตัว E นะคะ อยู่ครบๆเลย สวยๆค่ะนะคะ คันนี้นะคะไม่มีกล้องมองหลังนะคะ แต่ว่ามีตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้เราด้วยนะคะ ช่วยเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวางอยู่ใกล้นะคะ ก็จะช่วยเตือนเนาะขณะถอยหลัง เดี๋ยวเปิดให้ดูฝาท้ายนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังนะคะ เปิดมา นี่ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ข้างหลังค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ นี่เปิดไม้กระดานขึ้นมายางอะไหล่นะคะ มีให้ครบเลยนะคะ รอยซีลสวยๆค่ะคันนี้นะคะ ไม่มีชนท้ายชนหนักมาแน่นอนถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆ อุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ แล้วก็ตัวน็อตนะคะที่ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงท้ายด้านขวาเนียนสวยแบบนี้นะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยไขแน่นอนนะคะ นี่อันนี้ตัวน็อตที่ ฝั่งซ้ายนะคะ เนียนขนาดนี้เป็นไงคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอด ไม่เคยไขเลยค่ะ ฝาท้ายเดิมๆสวยๆนะคะ ใครอยากจะมาดูรถจริงนะคะ มาได้เลยนะคะ ติดต่อแปมเข้ามาเลยนะ ที่เบอร์ 092-283-7966 นะคะ มาเลยค่ะยินดีเลยนะคะ มาดูรถจริงนะคะแปมให้ทดลองขับได้ด้วยนะคะ ลูกค้าทดลองขับกันไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้ากรณีที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้นะคะ โอนจองออนไลน์ได้เลยนะคะ เชื่อถือได้แน่นอนนะคะ แล้วก็มีบริการส่งมอบด้วยรถสไลด์ด้วยนะคะ ดูจากคลิปนี้แปมก็คิดว่าค่อนข้างที่จะละเอียดระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ามีตรงไหนตกหล่นไปหรืออยากจะได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถโทรมาหรือ inbox นะคะ ทักไลน์มาบอกก็ได้นะคะ อยากให้แปม ถ่ายหรือว่าอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ยินดีเลยนะ นี่ค่ะ สวยจริงลูกค้าคันนี้นะคะ ใครได้ไปนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แผ่นเพจปีผลิตนี่แปะอยู่ตรงนี้นะคะ เลขเครื่องเลขถังชัดเจนวันเดือนปีผลิตเห็นไหมคะรถปลายปี 17 เลยสวยๆค่ะนะคะน็อตสวยๆนะคะ อันนี้เป็นข้างประตูฝั่งซ้ายแล้วนะ ไม่เคยแกะเลยเห็นไหมคะ เนียนขนาดนี้ไม่เคยไขนะคะ ซิงซิงสวยๆเลยค่ะ โครงสร้างเดิมนะคะเลยนะคะ เน้นย้ำค่ะนะคะว่ารถนะคะที่ร้านเราเน้นสภาพเกรด A ทุกคันนะคะ ใครซื้อรถกับเรานะคะไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องกลัวผิดหวังแน่นอนนะคะรถคัดเกรด A ทุกคันนะคะ ถ้าลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ ตรวจสอบข้อมูลได้เลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำแน่นอนนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนี่คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,500 ซีซีค่ะ ตัวนี้ 1,500 ซีซีนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวแปมเริ่มจากตัวน็อตก่อน นี่น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีไขนะคะ รอยอาร์ตกลมๆชัดๆแบบนี้นะคะ ตัวคานสวยๆค่ะ ตรงๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะเน้นย้ำเลยนี่ นะคะ ถ้ารถมีชนหนักมานะคะ คานไม่สวยอย่างนี้นะคะ ลูกค้าไม่เนียนไม่สวยแบบนี้นะคะ รอยอาร์ตนี่เห็นไหมเนียนๆสวยๆเลย ส่องให้ดูกันทุกจุดจะๆกันไปเลยนะคะ นี่ที่ ฝากระโปรงหน้านะคะ ด้านขวาก็เช่นกันนะปั๊มตาโตต้าอยู่ครบเลยชัดเจนนะคะ ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนนะคะ รอยอาร์ตรอยซีลนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ รอยอาร์ตกลมๆชัดๆแบบนี้นะลูกค้า สติกเกอร์นะคะ ข้อควรระวังสติกเกอร์ต่างๆ นี่อยู่ครบๆเลยนะคะ รอยอาร์ตชัดๆเลย แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยนะคะ ลูกค้าแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ นานๆไปเลย อ่ะส่วนตัวของห้องเครื่องนะคะ นี่ฝาครอบเครื่องนี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ หน้าห้องเครื่องนี่สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เรามีการสปาห้องเครื่องเบื้องต้นให้แล้วนะคะ ลูกค้าได้รถสวยๆไปเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบด้วยนะคะ ลูกค้าออกรถไปก็คือเติมน้ำมันนะคะ ใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ เราปรับสภาพทำทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะสปาห้องเครื่องสปาห้องโดยสารนะคะ ทุกอย่างเราทำให้หมดเลยนะคะ คันนี้นะคะสรุปท้ายคลิปก่อนเป็น Toyota Vios นะคะ 1.5e นะ รุ่นรองท็อปเลยนะคะ ปี 2017 ค่ะ ไมล์ 105,000 โลเท่านั้นนะคะ กับราคาเพียง 349,000 บาทนะคะ รายได้หมื่นกว่าบาทออกรถได้เลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย ผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาท 7,000 นะคะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ว่าตัวเองไม่สามารถออกรถได้นะคะ โทรมาปรึกษาแปมก่อนได้ติดอะไรตรงไหนกังวลตรงไหนนะคะ ยินดีคำปรึกษาทุกเงื่อนไขเลย ไม่ซื้อไม่เป็นไรปรึกษาก่อนได้นะคะ แล้วก็สามารถซื้อได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ อาชีพที่ไม่ผิดกฎหมายนะคะ สามารถซื้อได้หมดเลยนะคะ มีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่ทั่วประเทศค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ บริการให้ถึงบ้านเลย เตรียมเอกสารไว้แค่นั้นเองนะ ก็เริ่มหมดแรงแล้วนะคะ ใครสนใจคันนี้โทรหาหนูได้เลยนะคะ 092-2837966 นะคะ เบอร์นี้มีไลน์ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าแปมจะเอารถสวยๆคันไหนมารีวิวอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ